ว่าไงทุกคน วันนี้ไม่ได้มาสอนธรรมะกระตุกจิตกระชากใจแต่อย่างใด แต่วันนี้ผมจะมาพาทุกคนมารู้จักกับช่องมาดูสตูดิโอ มาดูสตูดิโอนั้นเป็นช่องเกี่ยวกับอะไร ใช่แล้วคำว่ามาดูก็ต้องมาดูแน่นอน แต่มาดูอะไรล่ะ เพราะว่าวันนี้มีสิ่งดีๆที่จะมานำเสนอนั่นก็คือหนังดีๆ หนังเด็ดๆที่ทุกคนนั้นต้องดูเด็ดขาด อะไรบ้างแบบนี้เลย
Lo prometiste y lo harás. Ya saben que estamos aquí.
แบบนี้เลย
그는 물이고 불이고 바람이며 빛이자 어둠이다.
아저씨 귀신이잖아요. 제가 귀신을 보거든요.
แล้วก็แบบนี้เลย
ค่าแผงจ้ะ ค่าแผงจ้ะ
เอาไว้ก่อนได้ไหมจ้าหนูดา
อาทิตย์หน้าได้ไหม
ถ้าเกิดป้านุชไม่จ่าย
แม่เก็บเองดารัน ค้างมา3 งวดแล้วนะแววดาว
เป็นไงล่ะทุกคน น่าดูกันไหม แต่ถ้าอยากรู้อยากหาหนังเด็ดๆหนังดีๆ แล้วก็ต้องมาดูที่ช่องนี้เท่านั้น เอาละไว้เจอกันในคลิปหน้า ไปกันเลย